สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ วันนี้ก็มี
แล้วมีต้มยำไก่
มีต้มยำไก่แล้วก็มีลาบนะคะ
งวงหรือเปล่า ยังมีอีกนะคะยังมาไม่ครบนะคะ
แล้วก็มีผักกับ
ตอนนี้
อ๋อยังมาไม่ครบเนาะ
ข้าวใครจะกินข้าวกินเลย
เรายังไม่
ยัง
พี่
เปิด
เลย
อ๋อล่ะ
นะคะ
ยังเดี๋ยว
ของของพี่สาวดาบอกคะ
พี่อ๋อน่าจะกินไม่ได้กินไม่ได้ครับตอนนี้
ยังไม่มาครบค่ะ
ไม่ใช่เวลากินข้าวใช่ไหม
อ๋อรอก่อนใช่ไหมคะป้าใช่เขายังไม่เปิดค่ะ
อ๋อของนี่ของนี่
ของเขายังมีอีกเยอะยังไม่มายัง
ถ้ายังไม่เปิด เนี่ยปิดไว้เลยลาบเนี่ยปิดไว้เลย
โอ้โห ปิดไปเลยนั่นน่ะ มันมีสองอันน่ะปิดไปเลยมันมี
ของป้า
แมงวันตอม
สองอัน
ซอ FC
ปิดไว้ก่อน
เฮ็ดจังไดสั่งเขาคือสิได้
มา
กับข้าวแก้มเราเนี่ยอดเลย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
มันมีสองอันอยู่
เอาหันกล้องหนีก่อนอ่ะหันหันกล้องหนีก่อนครับ เอาหันกล้องนี้นะครับหันกล้องนี้นะครับ
เอา
ทำไม
เอาหันกล้องออกก่อนนะครับ
จะซิม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
จะซิมก่อนเหรอคะ
หนีทำไมนี่
เดี๋ยว หกโมงค่ะ
มันจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
หกโมงนะหกหกโมงนะ
อ่า
อ่ะ
คะ
หกโมง
หกโมงก็หกโมงนะ
อ้าวพอดีเลยหกโมงแล้ว
มันก็หาโมงครึ่งไหมโอ้ยตายแล
หกโมงค่ะ มันมีห้ลายอย่างค่ะ
วตายตายแล้ว
อะไรป้าโซ
มันมันมีหลายอย่าง
ไม่ได้ดูเวลาเหรอ นี่มันหกโมงพอดี
อ้าวทำไมยังไม่มา
เออมันหกโมงแล้ว
ทำไมยังไม่มาเกิดอะไร
หกโมงพอดีอะ
โอ้ยตายแล้ว รู้สึกยังไงครับกับข้าวกับข้าวแก้มเรานี้ยังไม่ได้กินเนี่ย
รอต่อไปล่ะคะ
เอาขอตำบักหุงแม่ผู้ใหญ่ก่อนก็ได้สัน
อ่ากำลังกำลัง
ก็หารถคันเจ้าของ
เอาเอาเป็นกับข้าวแก้มนะครับ
กับข้าวแก้มยังไงวะตูกมาสินุ
เลยยังไงเนี่ย
พระโตกว่าสันหาพระโตกใช่เนาะอ๋อนี่ไง
ผ้าตูกผ้าตูกค่ะผ้าตูก
เอาเอาตำบักหุงก็ได้ก็
หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับเอาหยิบหยิบหยิบอีกสามถุงสุดท้ายครับผม
โอ้ยกับข้าวแก้มกู นี่ครับ อันนี้ก่อนก็ได้
สามถุงสุดท้าย
มันเดียจานแม่หมดระบบจานน่ะ
ไม่เอานี้ก็ได้ มันจะได้ทิ้งเลย
โอ้ยหมดแล้ว
ยังไม่ได้ล่าง
หายหมดแล้วจ้า
เนาะอีหยังก็หมดแล้วเนาะค่ะ
หายหมดแล้วจ้า
เป็นชิ้นเป็นส่วนก็หมดแล้วบ่
ใส่ใส่ประกอบแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครกตำมะหุงก็จะหายนะคะ
โอ้ยก็อย่าเอาไปเลยเนาะคงตำมะฮุงกันเนาะ
เขาปุ่นเบิดแล้วบ่
หายืมไปตำก่อน
เขาปุ่นเอาเมื่อเบิดแล้วบ่แม่ผู้ใหญ่
ถูกไปแล้วให้ใส่บุญละ
อ๋อโอ้ยใส่ข้าวปุ้นคือสีแสบ
เหลืออีกสาม
โอ้ยมันจะแซ่บเต้นโอ้ย
ยังไม่ได้เวลา
หอมเนาะ
ไม่ได้กินเหิงแล้วแม่กะ
กำลังหิวบ่
ยังไม่ได้เวลาเลี้ยงใช่ไหมครับ
ต้มไก่นี่หอมหอม
ยังยังค่ะ
ก็จะว่าหยังกับว่า
เอาเอาแซ่บๆนะครับแซ่บๆผงชูรสมาใส่ให้หมดเลยนะครับ
จะได้หยุดคลิปไปก่อน
ค่ะ
หมดแล้วนะครับ
นี่นะคะ คือแจกขนม
มดระบอันไล่ๆนะ
ที่แจกขนมนะคะ
มันไล่ๆ
ครับ
โอ้ยแม่ก็เป็นเด็กน้อยเนาะแม่ก็อยากกินขนมแม่มารยาทได้เหรอ
มีเค้กเซอร์ไพรส์ไหมเค้กเซอร์ไพรส์มี
นี่นะคะ
ธรรมดา เก้า
นี่พี่สานา
มากินน้ำลูกพี่แม่
เอาอยากกินปลาเนาะ
แม่มากินน้ำลูกพี่ เราได้ละ
รวมแล้วได้เก้า
ว้า
ก็เลยนำมาแจก
ว้ายเบิ่งเบิ่งแกไปน้อง
เดี๋ยวนะ ที่อยู่ที่นี่ครับ
ไม่อยากกินนะกินของหวานกับหวานน้อย
เดินมาบอกว่า
หน่อยกำลังไปเด้
หนูจะเปิดร้านขายของพรุ่งนี้นะ
อ๋อ ขอถามหน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้คือทำเองเหรอคะ
ครับแพ็คเองเลย ซื้อซื้อมาเป็นโหลใหญ่ๆแล้วมาแพ็คครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วแล้วแล้วอันฟักทองนี่เราทอดเอง
ไม่ได้ทอดครับ ซื้อจากร้านค้ามาเลยสำเร็จรูปมาเลยเรามาแพ็คใส่ถุงครับ
ซื้อเหมือนกันเนาะ ค่ะคิดคิดว่าทำเอง
เดี๋ยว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 ฟังหน่อย
ครับ
อย่าอย่าบัก
อ่ะ
FC ทุกท่านที่อยู่ในช่องต่างๆนะครับเนาะ
ปิดเสียงแล้ว
เข้ามาหาช่างพงได้นะครับเนาะเผื่อ
โอ้
ปิดเสียงแล้ว
ว่าช่างพงอยากคุยด้วยนะครับ
หมดหรือยังเนาะเอายังเหลืออีกครับทางนู้นทางนู้นเดี๋ยวผมแจะ
ยังค่ะ โน้นเอาไปทางโน้นหน่อยค่ะ
นี่ครับวิธีเรียก FC นะครับ
เหลือแต่ฟักทองนะครับ ฟักทอง
เออขนมยังเหรอ
ได้ยัง
กินกับอะไรก็อร่อย
ผู้ใดกระดาษกระดาษไม่ให้พี่ลุงนี่เลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ